จับดีๆ จับแน่นๆนะ
เปลี่ยนรองเท้าไหมโฟ เปลี่ยนรองเท้าไหม ไปขึ้นไป พี่ไห
เดี๋ยวมันจะตก
ถ้าไปคนเดียวมันไม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าไต่หลายคนนะมันจะเด้งเด้งเด้งเลยเนี่ย
พูด
ไม่เอาอะ
จับดีๆ มันรับน้ำหนัก
ไม่ แต่ว่ามาก็ไม่ได้มาเล่นอันนี้นะ
เอาเธอเข้าเล่นไม่ทันเหรอ
ไม่อยากเล่น
โอ้ มันแข็งแรงดีอยู่นี่ ละเอียดดีเยอะเลย ลุกมาเลยแล้ว
โฟกัสอย่าแกล้ง อย่าแกล้ง
พี่ไหกระโดดลงมาเลย มันกระโดดลงมาเลย
เอาไว้ให้
กระโดดเลย
ระวัง ระวังดีดเจ้าของ ไปฟอร์จูนไปให้ถึง ไปเลย เอาเป็นอะไร